ค่ะดูขาแม่นะ ก่อนหน้านี้สองสามวันน่ะ คือแบบ ขาแม่บวมมาก กดจนบุ๋มลงไปเลย กดไปตรงไหนก็บุ๋ม ตาตุ่มนี่แทบจะ ไม่มีรอย เหี่ยวย่นเลยแทบจะตึงไปหมดเลยอ่ะ ดูสิบุ๋มเลย ยุบเลย เราก็เลยตัดสินใจพาแม่ไปหาหมอ เดี๋ยวให้ดูแม่ให้ดูแม่วันนี้นะคะ แม่ลดบวมลงไปหน่อยแล้ว นี่แม่นั่งดูลูกซักผ้าป้อนส้มลูกด้วยนะ <laughs> อืม อืม เหลืออีกชิ้นหนึ่ง อืม นี่ ระหว่างรอซักผ้า แช่เท้าให้แม่ด้วยนะคะ น้ำ น้ำที่ซักผ้าเสร็จแล้วแช่เท้า แล้วเดี๋ยวเราล้างผ้าเสร็จเท้าแม่ก็จะเปื่อยพอดีนะแล้วเราก็จะมา เราก็จะมาขัดเท้าให้แม่นะ หมดแล้วนะส้มหนึ่งลูกแม่นั่งป้อนไป <laughs> ทำงานไปนะคะ อ่า เราก็มีกิจกรรมสองคนกับแม่ ซักผ้าตากแล้วนู่นไปดูแม่นะแม่นั่งแช่เท้าคอยตรงนู้น
แม่ไปหาหมอแม่ก็บอกว่าทำไม บวมแล้วก็ดำ ที่เห็นดำเลย แต่ดูตัวก็เท่ากัน
เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก แต่ก่อนมันก็เหี่ยวคือหนังผีง
ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมใช้แปรงซักผ้า เพราะว่าเรา มีผิวหนังที่คือเคยลำบากตรากตรำมาเนาะแล้วมันก็ไม่ได้จะ นุ่มนวลจนต้องใช้แปรงนิ่มๆอ่ะคือถ้าแปรงนิ่มนี่คือขัดไม่ออกเลยค่ะ ใช้แปรงนี้ค่ะค่อยๆถู แม่ลำบากมาเยอะ นะคะตอนนี้ ก็อยากจะให้แม่สบายอยากให้แม่ได้พักผ่อน วันไหนว่างก็พาแม่ไปเที่ยว วันไหนไม่ได้ไปไหนก็ทำงานบ้าน แต่จริงๆแล้วอึ๊บเราสามารถออกจากบ้านได้ทุกวัน เพราะว่า เราไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างใครเนาะ เรามี เรามีงาน เรามีการสร้างรายได้ ที่สามารถจะทำให้เราอยู่กับแม่ได้จริงๆ แต่แม่ไม่ค่อยอยากจะมาอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าแม่ ชอบชีวิต อ่า ที่อยู่กับญาติๆที่ต่างจังหวัดนะคะ จริงๆแล้วเราควรจะได้อยู่กับแม่ในช่วงที่ แม่อายุเยอะๆนะคะ เวลาแม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายก็อยากจะดูแลแม่เนาะ แต่เดี๋ยวจริงๆแล้วเราก็ไปได้นั่นแหละ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต่อจากนี้ไปเราก็จะ อยู่กับแม่ให้มากขึ้น ไปหาแม่บ่อยขึ้น หรือไม่ก็ไปอยู่กับแม่เลยนะ กำลังวางแผนอยู่ว่าเราอาจจะต้อง อพยพ จาก ตรงนี้ไปอยู่กับแม่เลยในวัน ไม่ช้านี้ ถ้าแม่ไม่มา เพราะว่าไม่อยากบังคับแม่แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวล้างค่ะ เดี๋ยวล้างฮะ
ตัวสัดส่วน หนังมันหนา
เดี๋ยวแม่ไปเอารองเท้ามาใช่ไหม
ไปแล้ว
แม่ก็มีอาการบวมนะคะ พาแม่ไปหาหมอมา ตรวจหลายๆอย่าง หมอบอกว่า ไตแม่ รั่วรั่วเล็กน้อยว่างั้น แต่แม่ลดบวมลงไปเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังสังเกตเห็นได้ว่ายังบวมอยู่ อ่ะ มีวิธีที่ทำให้แม่หายบวมเร็วนี้เลย แม่ทำนะ แม่ถีบมาตรงนี้เลยค่ะ นี่ <laughs> หายแล้วนะ <laughs> หายบวมแล้วนะ นี่ ทำอะไรก็ได้เพื่อแลกให้แม่หายนะ ให้แม่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ หนูอยากให้แม่หายวันหายคืนให้แม่สุขภาพดีนะคะ จะได้ไปเที่ยวกันทุกวันเลย เกือบหงายเลย
ไม่รวม ไอ้เจ๊ถึงหัวเลย
เราล้างเท้าให้แม่ไม่จำเป็นต้องวันสงกรานต์ไม่จำเป็นต้องวันแห่งความรักนะคะ วันไหนที่เราทำได้เราก็จะทำให้แม่เรานะคะ อืม เดี๋ยวไปเอารองเท้ามาให้ใส่